สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2566 ที่รักทุกคนนะครับ ในโอกาสที่นักเรียนทั้ง 2 ระดับนะครับ จะได้จบการศึกษา ภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงนี้นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู รู้สึกยินดีนะครับกับผลสำเร็จของนักเรียน นะครับ แล้วก็นักเรียนเป็น ตัว ที่จะต้องออกไปสู่ สังคมในฐานะของผลผลิตของโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน เพราะนั้นใน 3 ปีหรือ 6 ปีที่นักเรียนได้เรียนรู้ในโรงเรียนนี้ขอให้นักเรียนได้นำประสบการณ์นำความรู้ที่มี ไปใช้พัฒนาตัวเอง พัฒนาสังคม ให้เกิดประโยชน์กับสังคมและประเทศชาตินะครับ จริงๆแล้วพวกเราก็มีหลายคนที่มีความสามารถนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเราก็คือมอตโต้โรงเรียนก็คือ ส่งเสริมศักยภาพที่หลากหลายในสไตล์ที่เป็นคุณ วันนี้เรามีนักเรียนที่เก่งทั้งกีฬาดนตรี วิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่ง คณิตศาสตร์นะครับ ในโอกาสนี้ นะครับ โรงเรียนก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียน ในช่วงที่จบการศึกษาให้นักเรียนประสบผลสำเร็จ และมีความสุขประสบผลสำเร็จในการ พัฒนาตนเอง มีอาชีพการงานที่สมบูรณ์ มีโอกาส กลับมาโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินนะครับ พวกเราชาวคณะโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินน้องๆ คณะครูยินดีต้อนรับพวกเราเสมอครับ
เนื่องในโอกาสที่นักเรียนโรงเรียนวีรัตโยธินชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ที่จะจบการศึกษา ในปีการศึกษานี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ ทุกคนเติบโตบนเส้นทางที่ได้เลือกเดินนะครับ วางแผนชีวิต ให้เหมือนการวางแผนการเดินทางนะครับ สู่เป้าหมายของชีวิตที่ตั้งหวังไว้ครับผม
ขออนุญาตอวยพรให้กับลูกๆม .3 กับม .6 ทุกคนนะครับที่สำเร็จปีการศึกษานี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ เจริญในหน้าที่ทางการงาน และก็ความสำเร็จในครอบครัวร่ำรวยเงินทอง สิ่งที่สำคัญกลับมาพัฒนาโรงเรียนวีรวัฒน์ในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอให้นักเรียนม .3 ม .6 ทุกคนโชคดี นะคะ เดินก้าวไปอย่างมั่นใจ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานหรือในสิ่งที่เราปรารถนาไว้ค่ะ
เนื่องในวันที่ ลูกศิษย์ของครูสำเร็จการศึกษาปีนี้ ครูก็ยินดีกับ พวกเราทุกคนรวมทั้ง น้องๆม.3 ด้วย เช่นเดียวกัน ก็ขอให้มีชีวิต เบื้องหน้าที่ มีแต่ความก้าวหน้าและก็ นำความภาคภูมิใจมาสู่ ตนเอง และก็ให้ระลึกไว้เสมอว่า พวกเราเลือดเหลืองแดงวีรวัฒน์โยธินทำอะไรก็ขอให้คิดถึงชื่อเสียงของโรงเรียน และถ้ามีความภาคภูมิใจอะไร ก็อย่าลืมเผื่อแผ่มาให้คุณครูได้ภาคภูมิด้วย แล้วก็ถ้า ผ่านไปผ่านมาคิดถึงครูบาอาจารย์ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมกัน ทุกคนและก็ขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนโชคดี มีความสุขและก็เจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานในด้านการเรียนในชีวิตครอบครัวตลอดไปครับ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนม.3 ม.6 นะคะถือว่า ครบรอบ 3 ปีนะคะที่ครูได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้นะคะก็ได้เห็นผลผลิตนะคะนักเรียนที่เรียนม.4 5 6 แล้วก็นักเรียนที่เรียนม.1 ม.3 นะคะบางห้องครูก็ได้สอนมานะคะก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอให้นักเรียนไปตามฝันแล้วก็สำเร็จตามที่ตัวเองคิดไว้ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในนาม ครูโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินคนหนึ่งครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนม.3 และม.6 ที่กำลังจะจบ การศึกษาใน ปีนี้นะคะขอให้นักเรียนมีความตั้งใจในการศึกษาต่อและก็ให้นักเรียนทำตามความฝันของนักเรียนให้ดีที่สุดนะคะ
แสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม.3 และม.6 ที่จบในปีการศึกษา 2566 นี้นะคะ ดีใจนะคะ อย่างน้อยม.3 ครูก็ได้สัมผัสได้สอนพวกเรานะคะ สิ่งที่ครูเคยพูดเคยหวังว่าในโลกกว้างที่หนูจะออกไปมันมีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้ในโรงเรียนได้ดีแล้ว เมื่อเราออกไปสู่โลกกว้าง มันก็จะทำให้เราตั้งรับนะคะ แล้วแก้ปัญหาได้ด้วยดี สำหรับพี่ม.6 ในรั้วมหาลัยเป็นอะไรที่จะสอนเราได้มากกว่าที่หนูเป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าพี่ม.6 จะได้ค้นคว้าเรียนรู้ในรั้วมหาลัย เพื่อนำไปใช้ในชีวิตความเป็นจริงของหนูต่อไปในอนาคต สุดท้ายนี้ครูก็หวังว่าพี่ม.6 และม.3 จะประสบความสำเร็จดังใจที่ตั้งหวังไว้แต่ละคนนะคะ ครูก็จะรอดูความสำเร็จของนักเรียนตลอดไปค่ะ ถ้าหนูประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินของเรานะคะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับนักเรียนที่กำลังจะจบชั้นม.3 และม.6 นะคะ ซึ่งครูก็เคยสอนม.3 บางห้องแล้วก็ม.6 บางห้อง ก็อยากให้นักเรียนนะคะจดจำประสบการณ์ที่ได้รับในโรงเรียนนะคะแล้วก็มุ่งหวังที่อยากให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ใน วาระโอกาสนะคะที่นักเรียน พี่ม.6 แล้วก็พี่ม.3 จบการศึกษาปีพุทธศักราช 2566 ก็รู้สึกยินดีกับ พี่ม.6 และก็พี่ม.3 นะคะด้วยความขยันความอดทนของพี่ๆม.6 และม.3 ก็ถือว่านักเรียนเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้และก็มีอนาคตที่ดีในโอกาสนี้ครูก็ขอให้พี่ม.6 และก็พี่ม.3 มีความสุขแล้วก็ไปตามเส้นทางของตัวเองเลือกไว้ก็ขอให้มีความอดทนและก็ตั้งใจแล้วก็เป็นลูกที่มีความกตัญญูเป็นเด็กดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ตลอดจน จบแล้วก็มีงานทำต่อไปขอให้โชคดีทั้งพี่ม.3 ม.6 นะคะ
มานี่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  ขอทุกคนโชคดี
วันนี้ครูก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่เด็กๆของครูทุกคนจบการศึกษาแล้วนะคะในวันนี้ครูภูมิใจกับความตั้งใจและก็ความพยายามของเด็กๆวันนี้ไม่มีอะไรคุณครูขออวยพรให้ลูกศิษย์ที่น่ารักของครูทุกคนเนี่ยออกไปนอกรั้วโรงเรียนแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะใครมีเป้าหมายหรือมีความตั้งใจที่จะทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จใครที่จะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะคะก็ให้นักเรียน ตั้งใจทำตามความฝันของตัวเองนะคะแล้วก็ ทำอนาคตของตัวเองให้สำเร็จดังที่ตัวเองตั้งใจไว้คนที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหรือคุณครูที่สำคัญที่สุดคือ ตัวนักเรียนเองก็จะมีความภูมิใจกับตัวเองมากที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับครูนะคะขอให้นักเรียนชั้นม.3 และม.6 นะคะจบทุกคนค่ะ 100% ค่ะรอบแรกนะคะ
ในโอกาสที่นักเรียนชั้นม.3 กับชั้นม.6 จะจบการศึกษา ครูขออวยพรให้นักเรียนเป็นเด็กดี ที่รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบและขยัน รู้จัก ใฝ่เรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และนำความรู้มาพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า เพราะนักเรียนเป็นพลังกำลังสำคัญของประเทศชาติ ที่จะต้องมาพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอให้นักเรียนเป็นคนดีที่มีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะ ยินดีด้วยนะคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องหลวงแดงนะครับตั้งแต่ม.1 คือพี่อยู่ม.1 ตั้งแต่ม.6 เลยครับก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ของโรงเรียนหลายๆด้านนะครับก็ ถ้าจากไปก็คิดถึงนะครับคิดถึงทั้งครูคิดถึงทั้งเพื่อนว่า ในความทรงจำหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะครับเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของพี่เลยก็
โรงเรียนมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเยอะมากๆ และรู้สึกว่าดีใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวีรวัฒน์โยธินนะคะ แล้วก็คุณครูที่นี่น่ารักมาก เพื่อนๆก็ เข้ากันกับเราได้ดีมากๆ รุ่นน้องก็เป็นกันเองสุดๆค่ะ
รักนะจ๊ะ
รักนะคะ
โชคดีนะ
โชคดีค่ะ
จบแล้วนะคะ
จบแน่นะ
ดุหน่อยนะ
ก้าวต่อไป
รวยเก่งดี
กู๊ดรักออค่ะ
รักมากมาย
ประทับใจ
เก่งจะนัก
รักนะครับ
จบแล้วนะ
3 คำที่ครูจะฝากไว้นะคะ จบแล้วค่ะ
ก็ลาก่อนนะ